พร้อมเหลา
ท้องทะเลยังเต็มไปด้วยปริศนามากมาย นักสำรวจยังต้องแปลกใจกับการค้นพบสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา วันนี้เรามีตัวอย่าง10สัตว์ทะเลสุดแปลกมาให้ได้รับชมกันอีกครั้ง Barrel Eye Fish มองผ่านๆอาจสงสัยว่าตาของมันคือตรงไหนกันแน่ ชื่อไทยถูกเรียกว่าปลาหัวใส เนื่องจากหัวมันใสจนมองเห็นอวัยวะภายใน โดยเฉพาะตาสีเขียวสองข้างด้านบน ส่วนรูด้านหน้านั้น จริงๆแล้วคือจมูกของมัน เกิดข้อถกเถียงมายาวนานว่า มันจะมองเห็นเหยื่อของมันได้ยังไง เพราะตาของมันสามารถมองได้เพียงด้านบนเท่านั้น รวมถึงปากของมันก็เล็กกว่าปลาอื่นๆมาก แต่หลังการสังเกตอย่างใกล้ชิดทำให้พบว่ามันสามารถเคลื่อนตาของมันไปมาได้ เมื่อมันต้องการสอดส่องหาเหยื่อ มันจะเคลื่อนตาไว้มองด้านบน และหากต้องการเห็นภาพด้านหน้า มันก็สามารถเคลื่อนตาไปด้านหน้าได้เช่นกัน ด้วยส่วนหัวที่ใสจนแสงลอดผ่าน ตัดกันกับลำตัวที่ทึบสนิท ทำให้เกิดเป็นรูปร่างแปลกประหลาดแบบนี้ขึ้นมาได้ Sea Sapphire Copepod หากคุณเคยเห็นประกายวิบวับในทะเลมาก่อน นั่นอาจจะเป็นแสงจากสัตว์ตัวเล็กๆที่ถูกเรียกว่า Sea Sapphire หรือไพลินแห่งท้องทะเล เชื่อว่าแพลงก์ตอนสีสดใสนี้มีอยู่มากมายบนท้องทะเลทั่วโลก แต่มันก็ไม่ใช่สัตว์ที่จะมองเห็นได้ง่ายๆ นั่นเพราะโดยทั่วไปแล้ว มันจะมีลำตัวที่โปร่งใสราวกับหายตัวได้ ตัวเมียจะเกาะอยู่กับสัตว์ที่แปลกไม่แพ้กันอย่างซัลป์ในขณะที่ตัวผู้มีความสามารถที่สามารถเรียกร้องความสนใจจากตัวเมียได้ พวกมันมีแผงคริสตัลบางๆอยู่ภายใน อาศัยหลักการสะท้อนของแสง สีของมันจะสลับไปมาระหว่างสีที่มองไม่เห็นกับสีที่มองเห็นได้ สีของพวกมันยังแตกต่างกันไปตามแต่ละสปีชีส์ ตั้งแต่สีเดียวไปจนถึงหลากสี พวกมันดูเหมือนหลุดออกมาจากมิติควอนตัมในหนังไซไฟ Feather Star ภายนอกอาจดูเหมือนต้นหญ้าที่หลุดลอยอยู่ในทะเล แต่จริงๆแล้วมันคือสัตว์ที่สำเร็จวิชาพรางตัวขั้นสูง ในตระกูลไคนอย หลายๆ สปีชีส์สร้างอวัยวะคล้ายก้านสำหรับเกาะพื้นหรือก้อนหินต่างๆ เพื่อพรางตัวกับปะการัง Feather Star คือไคนอยที่เสียก้านนั้นไป และกลายเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่อิสระแทนการเกาะอยู่กับที่ มันมีระยางยาวเปรียบได้เหมือนกับแขน โดยแต่ละข้างนั้นเต็มไปด้วยขาขนาดเล็กที่ใช้สำหรับการดักจับแพลงก์ตอนต่างๆเป็นอาหาร เมื่อมันจับอาหารได้ มันจะค่อยๆลำเลียงอาหารผ่านขาเล็กๆ ไล่ไปจนถึงปากที่อยู่กลางลำตัว ปกติมันไม่ว่ายน้ำไปมามากนัก แต่เมื่อมันเคลื่อนที่ทำให้เกิดภาพที่น่าหลงไหล ทั้งสวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เลปโตเซฟาลัส เลปโตเซฟาลัสถูกเรียกง่ายๆว่าปลาเมือก อวัยวะพวกมันมีเพียงปากและลำไส้เส้นเดียวเรียวยาว ไม่มีครีบ และโปร่งใสจนสามารถมองทะลุได้ ภายในตัวนั้นไม่มีเซลล์เม็ดเลือดแดงอยู่เลย กล้ามเนื้อของพวกมันยังบางมาก และแผ่ออกเป็นแผ่นกว้าง จริงๆแล้ว พวกมันเป็นตัวอ่อนของสัตว์ที่เรารู้จักกันดี นั่นคือปลาไหลนั่นเอง โดยสภาพโปร่งใสนี้จะกินเวลาประมาณ 3 เดือน เมื่อเวลาผ่านไป ลำตัวจะเรียวขึ้นแบบปลาไหลทั่วไป และมีสีที่เข้มขึ้นตามมา โดยการที่มันโปร่งใสจนมองทะลุได้นั้น ช่วยทำให้มันรอดสายตาจากนักล่าต่างๆได้นั่นเอง ปอมเปอี worm ลึกลงไปในเขตที่น้ำทะเลร้อนจนเดือดอยู่ตลอดเวลา กลับมีหนอนชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่อย่างสบายใจ ใต้ทะเลลึกตามรอยแยกบริเวณภูเขาไฟหรือแผ่นโลก จะมีปล่องไฮโดรเทอร์มอลซึ่งเกิดจากแมกมาปะทุขึ้นมา ก่อนจะเย็นลงจับกันเป็นก้อน อุณหภูมิของปล่องเหล่านี้สูงถึง 100 องศาเซลเซียส แต่ปอมเปอี worm กลับสามารถยึดเป็นบ้านแสนสุขของพวกมันได้ พวกมันมีหน้าตาแปลกประหลาด พวกมันยาวได้ถึง 13 เซนติเมตร บนหัวมีหนวดรูปร่างคล้ายขนนกใช้สำหรับหายใจ ส่วนลำตัวเต็มไปด้วยขนที่เป็นความลับทำให้สามารถอาศัยในที่ร้อนจัดได้ ซึ่งขนเหล่านี้จริงๆแล้วคือแบคทีเรียที่เป็นดังฉนวนกันความร้อน การศึกษาพวกมันยังทำได้ยาก เพราะพวกมันไม่สามารถทนต่อแรงดันที่เปลี่ยนกระทันหันบนผิวโลกได้ ความลับของมันจะมีประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆได้เป็นอย่างมาก Bloody Belly Comb Jelly มองผ่านๆ ใครจะเชื่อว่านี่เป็นสัตว์จริงๆ เจ้าก้อนสีแดงนี้อาศัยอยู่ในทะเลลึกที่ไร้แสงสาดส่องจากผิวน้ำ มันอยู่ในตระกูลของ comb jelly ซึ่งแต่ละตัวนั้นมีโทนสีที่แตกต่างกันออกไป แต่ Bloody Belly Comb Jelly ทุกตัวนั้นมีจุดที่เหมือนกันคือ ท้องสีแดงเหมือนเลือด ในทะเลลึกสีแดงนั้นจะดูเหมือนสีดำ จึงทำให้พวกมันพรางตัวเข้ากับความมืดได้ดี และเมื่อมันกินเหยื่อที่เรืองแสงเข้าไป ท้องของมันก็สามารถช่วยปิดแสงเหล่านั้นได้ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ มันยังมีแสงหลากสีส่องประกายรอบตัวอีกด้วย แสงเหล่านี้เกิดจากอวัยวะคล้ายผมที่เรียกว่าซีเลีย ซึ่งใช้สำหรับการว่ายน้ำ เมื่อซีเลียขยับเป็นคลื่น จะทำให้เกิดการหักเหของแสงรอบตัวมัน เกิดเป็นแสงสีรุ้งเคลื่อนไปรอบตัว ถ้านั่นยังไม่เปล่งประกายแวววาวพอ มันยังขับถ่ายเป็นเจลลี่ที่มีแสงระยิบระยับอีกด้วย ธรรมชาติเองก็ดูเหมือนจะชอบไฟ RGB เหมือนกัน Phantom Jellyfish นึกภาพการลงไปในท้องทะเลลึกที่ดำมืด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบเจอ Phantom Jellyfish หรือแมงกระพรุนผี คือแมงกระพรุนขนาดยักษ์ มันมีขนาดได้ตั้งแต่ 1 เมตรถึง 10 เมตร หนวดของมันยาว และดูเหมือนผ้าที่ยืดยาวราวกับโบกพัดไปตามน้ำทะเล หนวดเหล่านี้ยื่นยาวออกไปอีกหลายเมตร พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับ เพราะตั้งแต่พบเจอครั้งแรกในปี 1989 จนถึงปัจจุบัน มีการเจอมันอีกเพียงแค่100 ครั้งเท่านั้น ร่างกายที่เป็นวุ้นของมันทำให้มันทนต่อแรงกดดันมหาศาลในทะเลลึกได้ มองไกลๆคล้ายจอมมารผู้ชั่วร้ายใต้ผ้าคลุมสีดำจากนิยาย แวมไพร์สควิด เมื่อมีผีแล้วก็ต้องมีแวมไพร์ หมึกตัวนี้มีสีแดงเข้ม ตาโตสีน้ำเงินหรือเขียว หนวดทั้ง 8 มีแผงยึดกันคล้ายผ้าคลุม หากมันถูกคุกคาม มันจะเผยแผงหนวดออกมาให้เห็น ตามหนวดจะมีหนามแหลมเรียงรายจำนวนมากเพื่อใช้ในการล่า มันยังสามารถเรืองแสงสีฟ้าได้จากแบคทีเรียที่เก็บไว้ในตัวของมัน เพื่อป้องกันตัวจากนักล่า นอกจากนี้มันยังถือเป็น living fossil นั่นคือมันคงสภาพนี้มาเป็นเวลาหลายล้านปีแล้ว หน้าตาที่น่ากลัวของมันทำให้แม้กระทั่งชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือ Vampyroteuthis infernalis ซึ่งแปลได้ว่าหมึกแวมไพร์จากอเวจี Harp Sponge ฟองน้ำหน้าตาแปลกประหลาดเหมือนแผงกรองอากาศนี้ เป็นนักล่าที่ร้ายกาจอย่างไม่น่าเชื่อ Harp Sponge หรือฟองน้ำพิณ เป็นสัตว์อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกกับรูปร่างที่แตกต่างจากฟองน้ำทั่วไป มันมีแฉกที่สามารถยื่นยาวออกไปได้หลายสิบเซนติเมตร แต่ละแฉกนั้นมีก้านที่เรียงแถวตั้งเป็นเส้นตรง ด้านบนของก้านมีก้อนกลมบรรจุสเปิร์มสำหรับการสืบพันธุ์ แต่ละก้านนั้นยังมีหนามเล็กเรียงรายตลอดทั้งเส้น ในขณะที่ฟองน้ำชนิดอื่นๆกินแพลงก์ตอนและสัตว์เล็กอื่นๆเป็นอาหาร ฟองน้ำพิณกลับเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยมันอาศัยจังหวะเหยื่อเข้ามาติดกับแผงก้านของมัน หนามบนก้านนั้นจะช่วยแยกชิ้นส่วนของเหยื่อออกเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะดูดสารอาหารผ่านรูขุมขนของมัน มันอาศัยอยู่ในน้ำลึกมาก ทำให้การค้นหามันเป็นเรื่องยาก และวิถีชีวิตของมันยังคงต้องศึกษากันต่อไป ไพโรโซม ครั้งหนึ่ง มีการพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กับหน้าตาที่ชวนสงสัย มันดูเหมือนท่อขนาดใหญ่กลางทะเล ไร้ซึ่งอวัยวะอื่นใดนอกจากผิวหนังและมีช่องตรงกลาง บ้างว่าเป็นหนอนยักษ์ บ้างว่ามันเป็นวัตถุลึกลับที่มนุษย์ไม่รู้จัก สิ่งนี้จริงๆแล้วคือไพโรโซม และมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงตัวเดียว ไพโรโซมคือนิคมที่รวมกันของซูอิก สัตว์โปร่งใสคล้ายแมงกะพรุน ซูอิกนั้นตัวเล็กมากจนเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่พวกมันก็สามารถรวมตัวกันขนาดใหญ่ได้มากกว่า 10 เมตร ซูอิกแต่ละตัวยังมีความสามารถในการเรืองแสง พวกมันจึงถูกเรียกกันว่าไพโรโซม ที่ผสมคำระหว่างร่างกายและไฟ แม้มันจะไม่ทำอันตรายกับมนุษย์ แต่การยึดติดกันเป็นผิวของพวกมันแข็งแรงมาก เมื่อพวกมันมีจำนวนมากขึ้น จึงขัดขวางทำให้การทำประมงยากขึ้นตามไปด้วย เคยมีการพบซากของนกเพนกวินที่ติดอยู่ในตัวของไพโรโซม เพราะมันไม่สามารถหาทางออกได้ พวกมันคือตัวอย่างความสามัคคีของธรรมชาติ และไพโรโซมไม่ใช่สถานที่ แต่คือผู้คน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สัตว์ดังกล่าวทั้ง 10 ชนิด ก็ยังถือเป็นแค่ส่วนเล็กๆในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ แน่นอนว่าภายใต้โลกสีครามที่ถูกกล่าวขวัญว่าเป็นแหล่งธรรมชาติอันน่าพิศวง ที่ที่ทั้งลึกและมืดมิดเช่นนี้ ย่อมต้องมีสัตว์น้ำหรืออาจจะเป็นสัตว์ประหลาดสำหรับใครหลายๆคนซ่อนตัวอยู่ และยังรอการค้นพบต่อไป